รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนรายการโดย บริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีกอุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคุณพลอยรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3ค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้คุณพลอยก็มาที่ซีคอนศรีนครินทร์อีกแล้วแต่วันนี้มีชายหนุ่มหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมาช่วยอีกนะคือน้องโอปาป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พลอยครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับผม
ชื่อ
โอครับโอตปะไซมิตาปิน
โอตปะ
ครับโอตปะ
โอตปะ
ใช่ครับฮิริโอตปะเนี่ยแหละครับ
เอ๊ะ อ๋อเลยโอตปะนี่มันชื่อคนไทยหรือชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อคนไทยเนี่ยแหละครับคุณย่าตั้งให้
ท่านผู้ชมว่าจริงๆริบน่าวันนี้เขาครบรอบ1 ปีนะ
ครับ ครบรอบ1 ปีแล้วก็เลยอยากมา ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมา เป็นเพื่อนคุณแม่แต่ขอเรียกพี่แล้วกันจะได้ดูเด็กๆหน่อย
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรค่ะเรียกอะไรก็ได้หมดค่ะเพราะว่าแล้ววันนี้เราไม่ได้มาธรรมดานะเรายังมีร่มมาให้แล้วก็มีชุดถ้วยกาแฟของททบ 5เรามาด้วย
นะ อ่า ครับก็เดี๋ยวเราไปเจอพี่ๆเขาก่อนดีกว่าไหม
สวัสดีเลยค่ะคุณตุ๊กตาค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบค่ะถามเลยให้ถามแทนอะ
โอ้ยอยากถามครับพี่ว่าเห็นวันนี้ครบรอบ1
เข้าเรื่องเลย
ปีละ
ใช่ค่ะ
ผมก็ติดตาม Facebook พี่มาตลอดนะ เห็นโปรโมชั่นของผู้หญิงอย่างเดียวเลยอนาคตจะมีของผู้ชายบ้างไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีค่ะในส่วนของแบบเหมือนช่วงอัปเดตนิดนึงนะคะอาจจะมีในส่วนของการดูแลสุขภาพของพวก
ครับ
พี่ผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะด้วยแล้วแต่หลักๆเราก็คือจะเป็นของผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงกับความสวยเนาะต้องคู่กันนะคะจริงๆแล้วอือหือ
ครับ
เอ้ยของผู้ชายดูแลอะไรของผู้ชาย
ก็จะเป็นในส่วนของตัวสุขภาพอะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง
การให้พวกแบบวิตามินใช่
วิตามิน
อืม
ค่ะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนเนี้ยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นแบบเหมือนจะกังวลเรื่องสุขภาพเป็นหลักอะค่ะ
อืม
อืมเข้าใจแล้วฮะอืม
จริงๆ จริงๆเพราะผมว่าวันนี้คนกรุงเทพครับเขามีปัญหาเรื่องมลพิษเนาะผิวก็จะโทรมเร็วให้ทางพี่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำครับ
ที่นี่คือจะมีอาจารย์หมอนะคะแล้วก็จะเป็นแบบงานผิวเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การปรับรูปหน้านะคะเรื่องสุขภาพ
เยี่ยมเลยครับเพราะว่าวันนี้ผมเห็นแล้วผู้หญิงก็ดูแลตัวเองดี ผู้ชายก็ไม่ควรจะทิ้งดังนั้นผมว่ามาที่นี่กันได้ ลิน่าคลินิกครับ
แต่วันนี้นะวันนี้เขามีหลายอย่างนะไม่ได้มีแค่มาดูแลสุขภาพอย่างเดียวเห็นบอกว่ามีใครมาอีกนะ
จะมีในส่วนของตัวดาราเซเลบนะคะมาร่วมงานกับเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่
อุ้ยเราก็เซเลบเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เซเลบ่นะ
อีกมากมายเลยค่ะ ใช ค่ะเราจะเพิ่มเติมตรงนี้มาค่ะแล้ว
มาช่วงไหน
จะมาช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ
อืม
อุ้ยเราต้องเก็บภาพบรรยากาศ
ครับโอเค
ใช
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่รับเพราะว่าทุกคนน่าจะมาคนมาร่วมงานเยอะนะครับเพราะว่านี่ครบรอบ1
ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะแค่มาร่วมงานกับเรานะคะก็จะมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ให้กับป้านะคะจะเป็นในส่วนของตัวกาแฟนะคะค่ะ
อืม
รักสุขภาพหน้าตาไม่พอยังเน้นนี่อีก
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
แต่ทางเราก็ไม่ได้เสียหลายนะเรามาเราก็มีของมาให้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเอาตายแล้วคุณซาร่าเราอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ ทางร้านเราค่ะจะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะจะเป็นตัวคาราซิมอะค่ะจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงผิวอะค่ะจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับทางคลินิกเรานะคะฉลองครบรอบ1 ปีอะค่ะ วันนี้จะมีในส่วนของ เพื่อนที่อยู่คลินิกแมกโนเลียคลินิกอะค่ะเขาจะเป็นในส่วนของกลุ่มสปาด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของตัว พวก skin นะคะมีแบบไอ้นี่เลยอะค่ะแบบว่าสไตล์ของเขาจะเป็นสไตล์ stand alone นะคะใช่
อุ้ยอย่างนี้ขอเจอหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
อยากเจอมั่งอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าโอ้โห ธุรกิจพุ่งเหมือนกันนะ
ครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับทางพี่ตุ๊กตานะครับ เจ้าของ ลิเวียนานะครับคลินิกซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบ1 ปี เราก็จะมาร่วมแสดงความยินดีให้คลินิกลิเวียนานะครับ มีความเฮงๆ
อ๋อ
ปังๆ ยอดขายทะลุ 10 ล้าน
ทะลุ
20 ล้านครับ
อุ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าน้อยไปป่ะปกติเขาก็เยอะอยู่แล้วก็
อ๋อ
อันนี้
อยากจะได้ดีกว่านั้น
10 ล้าน10 ล้าน20 ล้านนี่ที่น้องเขาบอกต่อเดือนครับพี่ต่อเดือนต่อ
อ๋อต่อเอานึกว่าต่อ
ต่อเดือน
เดือน
เอาต่อเดือน
ต่อเดือน
อาจจะต่อวันก็ได้นะครับ
เออ
อาจจะต่อวันและต่อเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี่ก็จะไปมอบให้คุณตุ๊กตาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผม
โอ้ยมันเป็นดอกไม้สดหรือนี่
อันเนี้ยนะครับผมมอบดอกทานตะวันนะครับ ดอกทานตะวันก็มาจาก
อืม
คำว่า The Sun ครับ The Sun ที่แปลว่าความสำเร็จนะครับ
อ๋อ
ในไพ่ยิปซีครับ
นี่สิ
ถ้าใครจับได้ไพ่ใบ
อ๋อ
The Sun เนี่ยจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยครับ
โอ
โอ้มีหน้าเราจับ้ได้มาทั้งชีวิตเลยไอเดอะซันเนี่ย
น่ะใช่แล้วถ้าใครได้ The Sun เนี่ยคิดอะไรปรารถนาสิ่งไหนนะครับ
จริงแล้วใช่ไหมล่ะอืม
ก็จะได้สิ่งนั้นครับผม อาจจะเห็นว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าร้านซึ่งพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แต่ข้างในแน่นกว่านี้อีกครับตอนนี้
เอ๊ะอย่าเข้าไปเลยดีไหมถ้ามันแน่นอ่ะ
อืม
ใช่
<laughs> เราขอยืนอยู่ตรงนี้
เรายืนอยู่
เออ
ยืนอยู่ห่างๆดีกว่าใช่ไหมยืนดูว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มองไปเรื่อยเอ๊ะ
ข้างหน้าดีกว่า ใช่ครับ ใช่
แต่ว่า
แล้วหน้าใสนี่ไม่แนะนำคนนี้ทำบ้างอ่ะน่าจะได้ใส
อ่า
อ๋อ
ใสอยู่แล้ว
อันเนี้ยเขาใสอยู่แล้วครับก็
อยาก ใส่หัวไป
เขาหล่อคม
เขาหล่อคมสไตล์แบบคมเข้มครับผม
ครับ
แบบโอป้า
โอป้า
โอป้า
ใช่ครับ แต่ถ้าอยากใสนะครับ
โอป้านี่มัน
ต้องแนะนำเลยลิเวียนาคลินิกนะครับ ที่เนี้ยปั้นดินเป็นดาวมาเยอะแล้วครับ
อ๋อปั้นดินเป็นดาว
นะ ปันดีเป็นดาว
ใช่ครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัย หรือว่าจะเป็นในส่วนของสปา wellness นะครับ ก็แนะนำเลยที่ Magnolia Bangkok Clinic นะครับ
เคยไปมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ไปทำอะไรนะหนาวมากที่ลงไปนอนน่ะ
เครื่องออกซิเจน chamber ครับ
ค่ะนั่นแหละหนาวมาก
อืม
ตัวนั้นต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ
ครับ
เหมาะสำหรับคนที่อยากจะ ดูแลสุขภาพในเรื่องของสุขภาพสมองอย่างเงี้ยครับ ที่นอนหลับไม่สนิทครับผม
อย่างนี้เอาดอกไม้ไปให้คุณตุ๊กตาก่อนดีกว่าไหมหาให้เจอนะเพราะวันนี้ในห้องเขาแน่นมากเลยนะ
ได้เลยครับผมถ้าอย่างนั้น ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ต้องอีฉกอีฉวยเอาเอง
ได้เลยขอตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาดอกไม้ไปให้กับ พี่ตุ๊กตา
คุณตุ๊กตา ท่านผู้ชมครับตอนนี้พลอยยืนอยู่กับคุณหมออ้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมออ้อคุณตุ๊กตา คุณหมออ้อนี่เขาเกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่ปรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณหมอคะปรับรูปหน้านี่หมายถึงว่าสมมุติหน้าเราบางคนคนต่างจังหวัดก็จะบอกว่าหน้าฉันเป็นเหลี่ยมเป็นคางเป็นนู่นเป็นนี่มันปรับได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ปรับได้ค่ะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้สุขภาพผิวเราก็ต้องดูแลอีกเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ว่าเราต้องดูแลจากด้านในด้วยนะ
ค่ะ
เราค่อยออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยเหมือนคุณตุ๊กตาเขาก็น่ารักเงี้ยคุณหมอก็โอเคนะคุณหมอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอและก็คุณตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณคุณตุ๊กตาด้วยค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็เป็นช่วงวันนี้ก็เป็นอุ้ยสนุกสนานนะเนี่ย
ครับพี่
คนมาโอ้โหตึมวันนี้ก็เห็นมาเนี่ยร่วมกันเนี่ยตอนนี้สนุกมากเลย
แล้ว
บอกสิ
ก็เยี่ยมมากเลยครับเพราะว่าเราพี่ตุ๊กตาก็พาชมสถานที่ยิ่งใหญ่มากแขกเหรื่อก็มาเยอะมากครับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 ปีของ Rivana คลินิก
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานวันนี้ค่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่อง 5 นะคะแล้วก็ ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในแบบงานของวันนี้ค่ะ
จริงๆเราก็วันนี้เราก็มาแสดงความยินดีครบรอบด้วยแล้วก็วันนี้ร้อยเรื่องราววาไรตี้ก็สนุกสนานเนาะบันเทิงกันจริงๆเลยวันนี้ทั้งนั้นและทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องๆด้วยค่ะแล้วก็คุณหมอด้วยค่ะคุณหมอยืนอยู่ข้างหลังค่ะ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมประจำปี 2566 เนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติต่อเนื่องเป็นปีที่ 19 เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยพร้อมเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของนักนวัตกรไทยผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนของประเทศไทยซึ่ง NIA ยังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมนวัตกรรมไทยให้พร้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นชาตินวัตกรรมในอนาคต
ทุกวันที่ 5 ตุลาคมของทุกปีจะมีการมอบพิธีรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติขึ้นมารางวัลทั้ง 5 ด้านนั้นคนที่ได้รับนั้นก็ถือว่าเป็นสุดยอดของผู้ประกอบการและท่านทั้งหลายเป็นนวัตกรเป็นผู้ประกอบการที่จะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในการทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแห่งนวัตกรรมนะถ้าเราสามารถขับเคลื่อนเรื่องของนวัตกรรมให้เป็นวาระแห่งชาติจะทำให้ยกระดับก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเป็นชาติแห่งนวัตกรรมได้
สาธุเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย เจริญในธรรมในทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูวิจารณ์โกศล เจ้าอาวาสวัดศรีนวล เขตหนองแขมกรุงเทพ ทางวัดก็ได้มีการจัดกิจกรรมคือวันนี้ ทางวัดได้รอ พระพุทธรูปหลวงพ่อสุโข เป็นพระประธานในอุโบสถเราได้จำลอง ออกมาเพื่อทำการหล่อให้ญาติโยมได้มีที่กราบไหว้สักการะบูชาเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สาธุชนทั้งหลาย ได้มาทำบุญในวัดได้ มากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อสุโข ตรงนั้นและก็มีการหล่อคู่กับหลวงพ่อสุโขก็คือ พ่อปู่ชีวโกมารภัจ ซึ่งเป็นหมอยาหรือว่าผู้เป็นหมอผู้รักษาพระพุทธเจ้าในสมัยพระพุทธกาล ก็เป็นสิ่งที่เอาเป็นมงคลดีแล้วสมบูรณ์ดีแล้วเพราะหล่อหลวงพ่อสุโขหลวงพ่อสุโขก็เปรียบเสมือนตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราก็ได้หล่อ ปู่ชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งเป็นหมอยาหรือว่าผู้รักษาเป็นแพทย์ คนสำคัญอยู่ในพระพุทธศาสนาที่คอย ดูแลพระพุทธองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนมีพระชนชีพอยู่วัตถุประสงค์ที่อาตมาหล่อ พระในครั้งนี้และหารายได้ในครั้งนี้เพื่อที่จะสมทบทุนในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรม2ชั้นขนาดกว้าง 20 เมตรยาว 40 เมตร ตอนนี้ก็ได้ทำลุล่วงไปแล้วในเรื่องของขั้นที่1คือเสาเข็ม ทางวัดก็ได้ตอกเสาเข็มไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะดำเนินขั้นที่2ก็คือการขุดเตาหม้อหล่อเตาหม้อและขึ้นเสา ก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้กับชีวิตเราได้ร่มเย็นเป็นสุขเป็นผู้ที่มีธรรมเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นผู้ที่มีความสุขแล้วขจัดแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายมาร่วมกันบริจาคทรัพย์ในการสร้างตอหม้อเสาเข็มเพื่อที่จะสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรมไว้ให้สาธุชนได้มีที่ปฏิบัติธรรม ฝึกชำระจิตใจชำระกิเลสนะเพราะเป็นศาลาปฏิบัติธรรม2ชั้นณวัดศรีนวลหนองแขมกรุงเทพเสาเข็มก็ได้ตอกไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นที่2ก็คือขุดตอหม้อและก็ เสาวูดติ้งมีทั้งหมด66ตอหม้อนะก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพในการ สร้างตอหม้อสร้างรากฐานชีวิตครอบครัว จะได้มีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง ไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคใดๆทั้งปวงนะและก็งานต่อไปก็เป็นเรื่องของเสานะเราก็จะขึ้นเสาเอกต่อเสาก็มีจำนวน66เสา ก็ขอเชิญสาธุชนทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายผู้มีกำลังทรัพย์ผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างตอหม้อฟุตติ้ง และก็เสา นะเพื่อที่จะได้ ทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมสืบต่อไปสาธุเจริญพร
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาชิมข้าวมันไก่ครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแถววัดตะก้องนะครับ ที่แปลกไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าหนังจะกรอบกรึบๆเขาบอกมาอย่างนี้นะทีนี้แล้วร้านชื่อร้านข้าวมันไก่ไทเกอร์เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปชิมกันครับ
อุ้ยข้าวมันไก่เจ้านี้เขาว่าอร่อยเจ๊ชอบ อุ้ยตายคนสวยต้องกินของอร่อยแบบนี้ไงฮะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ อะไรคะ
ฆ่ามันฆ่ามันจะฆ่ามัน
ฆ่าใครพี่
ฆ่าไอ้กระเทยไง
รักพี่จะฆ่ากระเทยเหรอ
ฆ่ากระเทย
เอาไม้ก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ข้าวมันไก่กันอะไร ไป
จะฆ่าไอ้กระเทย
โอ้โหกูจะฆ่ามึงไป
เอาไปไหน
ไปกินข้าวมันไก่เร็วดังกรึบ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เหรอ
ข้าวมันไก่
ไป
ไปพี่
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านไก่ไทเกอร์นะครับแล้วมาฝนตกๆเลย ทีนี้เราไม่มาไม่ได้ร้านนี้เขาว่าไก่หนังกรอบอร่อยเดี๋ยวไป ถามเขาดูเลยครับแล้วหนุ่มๆสาวๆสองคนนะครับโอ้เขามาขายไก่กันดูว่าสูตรเขา
เห็นไหมเนี่ยกำลังถ่ายทำก็มีคนมาซื้อตลอดขอบคุณ
โอ้โห แน่
ตลอด
มากนะครับ
เราให้น้องสาวกับน้องชายบอกดีกว่าว่าสูตรหนังเนี่ยมันกรอบเขาว่าไก่แบบนี้มันกินดียังไง
คือข้าวมันไก่เราเนี่ยแตกต่างตรงไหนคือไก่ของเราเป็นยังไง บอกนิดได้ไหมคะ
หวงสูตรไหมครับ
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่หวงอ่ะบอกเลยครับท่านผู้ชมฟังเลยครับ
เลยครับ กล้องเลยจ้ะ
เนื้อมันจะแน่นค่ะ
เนื้อมันแน่นเพราะว่าเราใช้ไก่อะไรคะ
กว่า ใช่ เราใช้ไก่จัมโบ้ค่ะไก่ตัว
จัมโบ้
ไก่จัมโบ้
ใหญ่
อืม
จัมโบ้นี่ก็คือตัวใหญ่ล่ะ
ใช่ค่ะเป็นไก่แม่พันธุ์
อ๋อ
แล้วพอแล้วนี่เขาใช้ไก่เก่าหรือไก่ใหม่
ตัวนึง
ไก่ใหม่
ไม่เชื่อฮะแป๊บหนึ่งฮะ
ไม่ต้องดู นี่ไม่ใช่พระ
อ๋อไม่ใช่พระผมมีกล้องรุ่นทองอยู่ตลอด
ไก่เนี่ยเราเอามาต้มเลยหรือว่าเรามาทำอะไรอีกป่ะ
ต้องเอามาล้วงข้างในก่อน
อ๋อทำความสะอาดก่อน
พวกปอก
ทำความสะอาด
ใช่ทำความ
อ๋อ
ก่อน
สะอาดก่อน
ทำความสะอาดก่อน
แล้วไก่ตัวหนึ่งประมาณกี่โลคะ
ประมาณ3 โลกว่า4 โล
โอ้โห
อ๋อ
ใหญ่มากเลยนะบอสนะ
ใหญ่ ใช่นี่ก็ต้มแบบเหนียวนุ่มในด้วยเขาบอก
โอ้นี่
อืม
ข้างนอกไอ้หนังนี่กรอบและนุ่มข้างในโอ้
ใช่
ใช่
ยน่าชิม
เพราะว่าเราหมักด้วยไอ้ไก่เนี่ยเราจะผสมด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะ
ใช่ทุย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ซักผ้าบนที่นอน
ไม่ได้มีแต่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะครับ
มีอะไรด้วยคะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อไม่ใช่เอามันเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เขาเรียกว่าเล้งซุปเปอร์ตีนไก่นี่ทีเด็ดของร้านเลย
อ๋อ แสดงว่าคุณชอบอยากจะทานตีนใช่ไหมคะ
ใช่
ตีนไก่นะตีนไก่
ตีนไก่
อ๋อนี่ครับ
เล้งหน้าตานี่น่ากินมากรสชาติบอกกันเลยว่า อะไรฮะ
เฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรน่านแปลกแถวะเนี่ย
บางระจันนะ
บางระจันจะดูคล้ายๆแบบไม่รู้ยักษ์อะไรดินยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ
มีทั้งข้าวมันไก่ ไก่เกอร์และมีไก่ทอดด้วยไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด
ไก่ทอด
อ่ะ
อนาคตอาจจะมีไก่ต้มไก่ย่างนะ
ไม่ใช่เรา อย่าโม้มากมาถามคนทอดคนต้มดีกว่า
อ่า
ถามหนุ่มสาวสองคู่นี้
รู้เขาเรียกว่าคนอย่างนี้น่ารักนะรู้จักทำมาหากินกันบางทีหนุ่มสาวบางคนเนี่ยเอาแต่เที่ยว
เที่ยวเทคเที่ยวผับเหมือนนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ของเงินพ่อแม่ แต่นี่เขาค้าขาย
ไม่ใช่ก็ นี่ก็พอดีคุณผมก็ไปเที่ยวผับมานี่ก็ไปเจอกันที่ผับมาถึงมาได้สาขายข้าวมันไก่
อ๋อใช่เปล่านี่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ แหม
เข้าเรื่องเดี๋ยวให้น้องพูดดีกว่าน้องคนน้องชายคนนี้พูดบ้าง
ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อบูมครับ
อะไรวะ
ฮะ
บูมครับ
บูมนะโอ้ย
บอกแล้วก็มา
ชื่อเป็นไม้ก็อยากอมไม้จังเลยแก
อะไรก็ อยากอะไรก็
ไม้อยากพูดไม้บูมอ่ะ
ไม้บูมนะโอเคคิดดีๆ
อ่ะอยากจะรู้ว่าการเราเอาไก่มาหมักยังไงทำยังไงสูตรของเรามันแตกต่างยังไงที่อร่อยกว่าคนอื่น
เราเน้นความสะอาด
อ๋อ
นี่สำคัญเลยนะ
เราก็ใช้ถ้าต้มมันต้มนานหน่อยไก่เนี่ยมันตัวใหญ่ใช้เวลาต้มนาน
อ๋อ
ต้มนานแล้วมันจะนุ่มเหรอ
ใช่มันจะนุ่มกว่า
ประมาณกี่นาทีหรือว่าเป็นชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
เรายอมเสียเวลาเพื่อให้มันนุ่มอร่อยอย่างนี้
ใช่เพื่อ ให้มันนุ่ม
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะไม่นุ่ม
แล้วเราใส่อะไรผสมป่นอะไรไหมหรือว่า ส่วนผสม
ก็มีเกลือใส่เกลือ
อ๋อ
อ๋อใส่เกลือเพื่อให้มันเค็มหน่อยๆ
ใช่
เคล็ดลับอร่อยที่สุดนี้อยู่ตรงไหนฮะ
กันไก่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไม่น่าถาม
ไปยังไงวะเนี่ยไปยังไงอย่างนี้ไปไงตลกตายเลย
คือ มีทั้งไก่ทอดมีไก่ข้าวมันไก่ไก่ทอด เล้งนี่มีเล้งขาไก่ก็มี
ใช่
แล้วก็มีเล้งอะไรอีกคะ
มีซุปเปอร์มีเล้งหมู
กระดูกหมูเป็นเล้ง
อนาคตอาจจะมีข้าวมันไก่ย่าง นี่อนาคตวางแผนไว้
มีข้าวมันไก่ย่างด้วย
ที่สำคัญอย่าลืมนะ หนังยางนะ
เอามาทำไม
เอาเวลาเขาสั่งใส่ถุงก็มัดไงใส่นี่ไงสำคัญมากไม่มีเขาถือ
แกได้ไม่น่าพูดเมื่อยลิ้นเลย ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ เดี๋ยวสองคนเนี่ยเราขายกันมาทำกันมาเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
ไอตัวข้าวมันไก่นี่ปี
หนึ่ง
ตัวข้าวมันไก่
แต่ว่าสูตรได้ข่าวว่าตั้งแต่รุ่นแบบอากงเลยใช่ไหม
อันนั้น เป็นสูตรก็เราคิดกันเองครับ
อ๋อนี่คือมาปรับใหม่ยุคใหม่เป็นยุคใหม่คือ
อายุไอ้น้อยรู้จัก
ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยขึ้นรสชาติ
และวันนี้เรามาถ่ายทำรายการเนี่ยบอกได้เลยว่าวันอะไรรู้ไหม
วันอะไรคะ
สำคัญกับสองคนมากเลย
วันอะไรคะ
ครบรอบ1 ปีพอดีครับที่เปิดอยู่ตรงนี้
สาขานี้เปิด1 ปี
สาขานี้เปิด1 ปีแล้ว
ใช่
มีกี่สาขา
ค่ะ
สองสาขาอีกสาขาอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงเซเว่น
อ๋ออยู่เซเว่นนะฮะ
เซเว่นสาขาไหน
สาขาไหนยกไปเป็นหลายเซเว่นเหลือเกิน มีหลายสาขาเซเว่น
ไม่ใช่สาขานี่มีแฟนอีกคนไปขายด้วยใช่ไหมคนนี้แฟนคนที่หนึ่ง
ผมมีคนเดียว
คนเดียว
โดนอีโต้เขาเนี่ย
เขามีคนเดียว
คือวันหนึ่งขายเราขายประมาณขายไก่ประมาณกี่ตัวขายจริงๆคือตั้งแต่กี่โมงคะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม ประมาณกี่ตัวที่เราขายปกติทุกวันที่แน่ๆเลย
ประมาณ4 ตัว 5 ตัว
4-5 ตัวโอ้ คือขายอย่างงี้ทุกวันหมดทุกวัน
ทุก
แล้วคิดว่าจะขยายไหมอีกกี่สาขาทั่วเมืองไทยเลยทีนี้ เราจะได้กินสะดวกไม่ต้องมาไกลขนาดนี้
เห็นอยู่
ของอร่อยเขาก็อยาก
อนาคต
แค่ให้มันมีหลายสาขา
ถ้าเขามาซื้อแฟรนไชส์นี่เราขายไหม ขายด้วยขายแฟรนไชส์ด้วย
อ๋อ แล้วไม่ขายแฟนหญิงเหรอครับ
ไม่ขาย
วัดเดี๋ยวขอถามนิดนึง ข้าวมันไก่ทำไมต้องชื่อไทเกอร์ ไทเกอร์นี่คืออะไรคะ
แมว
โอ้ใช่
เป็นชื่อลูกชาย
โอ้ ชื่อลูกชายมาเป็นอุ้ยตายตายแสดงว่าลูกชายให้คุณนะพ่อแม่ขายดีดี โอ้
เราก็นึกว่าเขาเป็นทายาทของไทเกอร์นักกอล์ฟโลก
ไม่เหมือนลูกเจ๊
ลูกอะไรชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ13 ขวบที่หัวเลย
โอ้ย ลูกเจ๊นี่ไม่เหมือนเจ๊แล้วนะ
เหมือนจ้ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขาจะมาชิมมาทานเนี่ย จะเข้ามาช่องทางไหนได้บ้าง
ก็มาตรงวัดตากล้องได้เลยค่ะนครปฐมเลยมา ถึงโลตัสค่ะ อยู่หน้าโลตัสตากล้อง
อยู่ที่หน้าโลตัส
ใช่ค่ะโลตัสตากล้อง
ติดติดอะไรที่สังเกตได้ง่ายที่คือโลตัสเนี่ยเนาะ
โลตัสเลยนะโลตัสเลย
โลตัสตะก้อง
โลตัสวัด
เลยหน้าวัดตะก้องมาค่ะ
โอ
ใช่
้
แล้วนั่นเขาพิมพ์ชื่อว่าไงเพจเฟซ
เพจร้านก็ชื่อร้านข้าวมันไก่ไทเกอร์เลยค่ะ
ครับโอ้ยึดถึงที่เลย
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0627509559 ค่ะ
เฮฮานานาสาระ
จะเอ
เอ้ยตังค์ให้ไปทวงอะได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าทำไม่ได้มานะ
แต่ไม่ต้องเสียใจได้ลูกมันมาเป็นตัวประกันคนหนึ่ง
โอ้ย เอ้าไหนอะ
นี่ไงขังอยู่ในท้องนี่
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องชายกับน้องสาวสองท่านนี้นะครับที่อุตส่าห์ให้เรามาชิมไก่หนังกรอบกรึบ
โอ้ยมีกรุ๊บกรุ๊บด้วยชอบ <laughs> ติดตามชมกันได้นะคะรายการของเรามีทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 ถึง 3 โมงร้อยเรื่องราววันที่ช่วงทัวร์ทำกินค่ะ
ครับฝากติดตามชมกึ๊บกึ๊บด้วยนะฮะ
มันก็ไม่เกี่ยว
ออกจาก YouTube ทางเป็ดน้อยไทยแลนด์พิมพ์ภาษาไทยเจอพวกเราอย่างแน่นอนครับ
ดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้เลย
ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบดและยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกิน เป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบ 5